ข้าไม่ไปเหตุใดยายต้องเคี่ยวเข็นให้ข้าไปด้วย จักไปก็ไปคนเดียว
โอ้ยอีนี่จะหันมาไม่บอกข้าเกือบตกกระไดเห็นหรือไม่
เห็นว่ายายไม่ตก
อี ยังไม่ได้ตีโว้ย อีเอ็มข้าวของที่ข้าเกียมไว้ยกไปให้หมด
เอาไปประเคนให้นางให้หมดเลย แล้วลูกเทวดา จะกินจะนอนเหมือนมนุษย์เดินดินหรือไม่ยายรู้หรือ
กูไม่รู้ กูก็จะไปดูให้รู้
ยายจะไปดูแล้วนี่อะไร ฮะ กับข้าวกับปลาอย่าเถียง ยายเถียงข้าไม่ขึ้นหรอก เพราะประจักษ์พยานเห็นคาตาของกินของใช้จากเอาไปให้นางใช้ไปอีก10 ปียังว่าจะไปดู
ทุย ที่แท้ก็อิจฉาตาร้อน
ใช่ ข้าอิจฉานาง แล้วข้าผิดหรือ ที่ข้าอิจฉานาง ยายบอกสิว่าข้าผิดที่ข้าอิจฉานาง คนที่อยู่กับยายมาเป็นสิบสิบปี หาควรอิจฉาคนที่เพิ่งมาอยู่ได้เดือนเดียวไม่ ด้วยว่านางเป็นลูกเทวดา อีกคนที่เป็นหลานแท้ๆของยายนอกจากจะอิจฉานางไม่ได้ยังต้องแบกขนข้าวของไปถวายลูกเทวดาด้วย แล้วพอไปถึง ข้าต้องกราบตีนนางด้วยไหมล่ะ
นางกลิ่น มีพักต้องพูดจาให้มากความไม่ไปก็หาต้องไปไม่แล้วดัดจริตร้องไห้ทำไมข้าว่ากล่าวอันใดเองด้วยก็หาไม่
แม่นายเจ้าขา สงสารแม่หญิงเถิดเจ้าค่ะ
สงสารเรื่องอะไรอีอิ่มเสือกนะมึง
แม่หญิงเสียใจนะเจ้าค่ะ แม่หญิงเป็นหลานนะเจ้าค่ะ
มึงไม่ต้องย้ำกูกูรู้ แต่แม่หญิงของมึงหาเรื่องกูก่อน ไม่ไปก็ไม่ต้องไป ใครจักชักลากนางไปล่ะ แต่มันหาเรื่องด่ากูมึงก็ได้ยิน
ข้าด่าอะไรยาย ฮะ ยายว่าข้าด่ายาย ข้าด่าว่าอะไร
ไปกับข้า เดี๋ยวข้าจะบอก